อ๋อไม่ต้องสลับกันโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวให้กล้องแพนเอง
โอเค โอเคไม่ต้องสลับนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามเลยนะคะเดี๋ยวรบกวนสอบถามทางค่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนสอบถามทางดรจันทร์เพ็ญนะคะเกี่ยวกับความร่วมมือของภาคธุรกิจและก็ภาคการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนประเทศตามแนวทางของ บี ซี จี เอ่ออยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแง่มุมนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะและก็ท่านปลัดสิริฤกษ์ทรงศิวิไลนะคะที่เป็นผู้นำในการพัฒนาการอุดมศึกษานะคะให้สอดคล้องกับนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาในสามส่วนไปพร้อมๆกันทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนะคะโดยใช้ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศรวมถึงทางด้านวัฒนธรรมนะคะในการพัฒนาต่อยอดแล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือตัว C Circular เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการนำอย่างเช่นการเอาขยะนะคะกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลการทำให้เกิด Zero Waste นะคะแล้วก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดแล้วก็ทำขยะให้เป็นทองให้เป็นเงินตามมานะคะและอันสุดท้ายก็คือตัว G หรือ Green เป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการปลูกป่าการทำให้ลดคาร์บอนนะคะเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยค่ะก้าวสู่สังคม คาร์บอนเป็นกลางหรือ carbon neutrality ในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะในส่วนของความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่า ภาคเอกชนเองเนี่ยเป็นผู้ใช้บัณฑิตและเป็นผู้ใช้กำลังคนนะคะส่วนกระทรวงอวเนี่ยนะคะเป็นทั้งผู้ที่ให้องค์ความรู้พัฒนากำลังคนทำวิจัยและพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือทั้งฝ่ายที่เป็นผู้ผลิตกับฝ่ายผู้ใช้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วถ้าถามถึงเรื่องความร่วมมือระหว่างอวกับราชนครินทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะโดยข้อเท็จจริงเนี่ยมหาวิทยาลัยของกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยนะคะมีราชภัฏสามสิบแปดแห่งเนี่ยค่ะเป็นหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ย ในการของบประมาณก็ดีหรือการจัดทำโครงการต่างๆเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งราชนครินทร์ก็ของบประมาณในการดำเนินการเองแต่โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหรือ Reinventing University เนี่ยนะคะเราก็ส่วนหนึ่งทำที่ ราชนครินทร์และอีกหลายๆส่วนแล้วก็ไปทำอยู่ในมหาวิทยาลัยในกำกับอย่างเช่นม.สงขลานครินทร์นะคะม.บูรพาหรือว่าที่ทางเหนือเราทำทั่วประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยราชนครินทร์เองเป็นการนำร่องนะคะในส่วนของเกษตร อัจฉริยะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามทางรองศาสตราจารย์ดรดวงพรนะคะ ในมุมของทางราชนครินทร์พอเราได้ร่วมมือกับทางอวแล้วในมุมของทางราชเอ่อทางราชนครินทร์เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆของราชนครินทร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ปวารณาตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมนะคะแล้วก็อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี แน่นอนก็คือการเติบโตค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นการเติมกำลังคนหรือแม้กระทั่งการเติม capacity building ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่จะยกระดับศักยภาพของบุคลากรในมหาวิทยาลัยค่ะจะต้องอาศัยภาคีความร่วมมือหลายๆภาคส่วน ได้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีและทางกระทรวงอวได้เมตตาให้งบประมาณในเรื่องของการพัฒนายกระดับ Reinventing University พลิกโฉมมหาวิทยาลัย โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เราสามารถที่จะ ขยายผลให้กับเติมศักยภาพโดยใช้โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสถานประกอบการเข้ามา Reskill Upskill นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันได้ทั้งการเติมศักยภาพของอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เติมศักยภาพของคนที่อยู่ในพื้นที่ เติมศักยภาพของสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันครบวงจรค่ะ สิ่งอย่างหนึ่งเราวางเป้าหมายว่าแน่นอนคือการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ก็คิดว่าโครงการนี้มันเป็น โครงการนำร่องที่ถือว่าเป็นตัวเร่งให้มหาวิทยาลัยพลิกโฉมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการพัฒนาต่อไปในอนาคตจะต้องอาศัยกำลังของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ก้าวสู่การพัฒนาทางด้าน บี ซี จี ตามนโยบายของกระทรวงอวค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตสอบถามทางคุณพันเพิ่มศักดิ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของทางองค์กรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะมีการดำเนินงานเรื่องการ reinventing ยังไงบ้างค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยฮะโครงการ Reinventing University หรือโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นหนึ่งใน flagship นะครับของกระทรวงอวนะครับภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดนะครับโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ภายใต้การดำเนินการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยซึ่งทางกระทรวงอวเนี่ยจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยออกเป็นห้ากลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นแนวหน้าของโลกนะครับอย่างเช่นจุฬามหิดลนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นมหาลัยพระจอมเกล้าต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเน้นการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็คือกลุ่มของราชภัฏโดยเฉพาะราชภัฏราชนครินทร์ในวันนี้นะครับกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นทางด้านพุทธศาสนานะครับและกลุ่มที่ห้าก็จะเน้นวิชาชีพเฉพาะนะครับโดยโดยทั้งห้ากลุ่มเนี่ยจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนาความเป็นเลิศและการพัฒนากำลังคนขั้นสูงนะครับสำหรับราชภัฏราชนครินทร์เนี่ยได้รับ งบประมาณสนับสนุนนำร่องนะครับ ในทำเรื่องของการพัฒนากำลังคนขั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่าง สามสิบแปด มหาวิทยาลัยกับ สวทช แล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในการพัฒนากำลังคนขั้นสูงเนี่ยก็จะพัฒนากำลังคนเพื่อที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางรัฐราชนครินทร์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเกษตรอัจฉริยะนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของการจัดการขยะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับ ก็ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทำเราสนับสนุนไปในเรื่องของการพัฒนาความเป็นเลิศและการผลิตกำลังคนขั้นสูงครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสอบถามทางคุณจุฬารัตน์นะคะ ทางสวทชค่ะ เกี่ยวกับบทบาทของทางสวทชที่เข้ามาพลิกโฉมในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยนะคะ ช่วยตอบโจทย์ภาคเกษตรกรรมในยุคใหม่ภายใต้ บี ซี จี โมเดลกับราชนครินทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สวทชเราอ่ะเป็นหน่วยงานที่อยู่ในกำกับของกระทรวงอวนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะในส่วนที่สวทชเราเป็นหน่วยงานที่ทำงานวิจัยและพัฒนานะคะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งที่เราเข้ามาร่วมในงานนี้ก็คือในสองรูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบหนึ่งคือการร่วมกันจัดทำหลักสูตรอบรมระยะสั้นเพื่อให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรเนี่ยได้นำเอาองค์ความรู้ที่ที่เราถ่ายทอดไปให้เนี่ยไปใช้ในการพัฒนากระบวนการปลูกพืชให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นและได้มาตรฐานด้วยนะคะตอนนี้ที่เราอบรมไปแล้วเนี่ยก็มีตัวอย่างเช่นระบบ Handy Sense นะคะซึ่งเป็นระบบเพื่อการเกษตรแม่นยำและก็การทำฟาร์มอัจฉริยะนะคะจะมีการติดเซ็นเซอร์ไว้ตามจุดต่างๆนะคะเพื่อเก็บรวบรวมของข้อมูลของสภาพแวดล้อมแล้วก็นำมา ประมวลผลเพื่อใช้ในการบริหารจัดการเพื่อให้ได้พืชพืชที่ปลูกในในแปลงเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะคะนอกจากนั้นเราก็มีการอบรมระบบบริหารจัดการการปลูกพืชด้วยระบบมาตรฐาน จี เอ พี นะคะทั้งนี้เพื่อให้ให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกษตรกรกำลังปลูกเนี่ยจะได้สิ่งที่ออกมาที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ตามมาตรฐานนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่เราทำการอบรมไปแล้วเนี่ยก็เป็นหลักสูตรการการปลูกยางพารานะคะที่ทำยังไงที่จะให้ได้น้ำยางได้ ได้น้ำยางที่มีคุณภาพที่เหมาะสมต่อการนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ทางเครื่องมือแพทย์นะคะอันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งคือการอบรมนะคะเพื่อการสร้างคนรูปแบบที่สองก็คือการถ่ายทอดตัวเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้กับทางผู้ประกอบการทางเกษตรกรได้นำไปใช้โดยตรงเลยนะคะตัวอย่างก็เช่นระบบพัฒปลูกปลูกมันสำปะหลังเพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มคุณภาพนะคะหรือเรื่องของพริกผลิตพริกให้มีคุณภาพและปลอดภัยนะคะหรือเรื่องของโรงเรือนพลาสติกนะคะที่จะทำให้การการปลูกพืชเนี่ยได้ได้ได้คุณภาพที่ดีรวมถึง ไปถึงระบบของเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะคะก็ด้วยด้วยสองกระบวนการนี้ที่เราทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอยู่ก็เชื่อว่าผู้ประกอบการและเกษตรกรน่าจะได้องค์ความรู้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพจริงในด้านการเกษตรค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะมีนักข่าวท่านไหนอยากสอบถามประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะได้เลยค่ะ
เอ่อมีการใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอย่างไรบ้างอะครับที่เอามาพัฒนาเรื่องการศึกษาแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับชีวิตในยุคใหม่อะครับ
ค่ะท่านไหนจะตอบ
ทางการศึกษาอาจารย์
ทาง
อ๋อหมายถึงยังไงนะคะเอาใหม่สิคะ
ราชภัฏ
ก็คือว่าเออมีการนำเทคโนโลยีมาใช้หรือว่านวัตกรรมมาใช้อย่างไรบ้างอะครับในการพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับชีวิตในยุคใหม่ในปัจจุบันน่ะครับ
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเราเอานวัตกรรมที่อยู่ที่สถานประกอบการ มาใช้ในในมหาวิทยาลัยคือทำเป็นหลักสูตรระยะสั้นซึ่งหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยก็ถือว่าเติม skill ให้กับนักศึกษาเติม skill ให้กับอาจารย์ เติม skill ให้ชุมชนเติม skill ให้กับสถานประกอบการแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเอาดิจิทัลเข้ามาเป็นคอกลางในการพัฒนาเพราะฉะนั้นเขาได้เรียนรู้ในศาสตร์ที่เป็นเป็น hard skill ใน soft skill เขาก็ได้ด้วยแล้วเติมเต็มในเรื่องของดิจิทัลก็สามารถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้
Test test ขออนุญาตทดสอบเสียงครับจากม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ
อาจารย์ลงมามาแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นออนไลน์
ออนไลน์เดี๋ยวก็ไม่ใช่อีกคนกำลังมา ค่ะ
นะเดี๋ยว
ประมาณนั้นนะคะ
ครับเดี๋ยวผมเสริมท่านอธิการนิดนึงแล้วกันนะครับโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เน้นการเรียนการสอนการอบรมเป็น
ค่ะได้ค่ะ
non degree แบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของ e-learning เป็นการทำเทคโนโลยีที่เข้ากับยุค New Normal ซึ่งไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าเรียนที่ชั้นเรียนแล้วครับผม
มี ครบถ้วนนะคะโอเคมีอยากเก็บ insert อะไรเพิ่มเติมไหมคะค่ะ
น่าจะ